น้องเติร์ททำอะไรครับ น้องเติร์ททำอะไรครับ เล่นตัวอะไรลูก เล่นตัวต่อเหรอ โอ้วันนี้น้องเติร์ทรื้อบ้านเต็มเล
ไก่ต่อไก่ต่อ
ย อะไรครับ
ไก่ต่อ
อันนี้ใครต่อเหรอ
ไก่
อันนี้พี่อุ้มน่าจะต่อนะ พี่อุ้มน่าจะเป็นคนต่อนะเนี่ย น้องเติร์ทต่อเองเป็นเปล่า น้องเติร์ทต่อเป็นเปล่าลูก น้องเติร์ทต่อปืนให้แม่ดูสิ น้องเติร์ทต่อปืนยังไงนะ เติร์ทต่อปืนยังไงนะ ต่อเป็นเปล่า ต่อเป็นปืนเป็นเปล่าลูก ซิน้องเติร์ทต่ออะไรนะ ว้าว อันนี้เป็นชุดเลโก้ของพี่อุ้มตั้งแต่พี่อุ้มเล็กๆ ตอนนี้ตกทอดมาถึงน้องเติร์ทแล้ว เติร์ทต่อรถเป็นเปล่า ต่อรถต่อปืนเป็นเปล่า มาดูสิแม่พาทำ นี่ไง นี่คือตัวอย่าง เติร์ทดูสิ นี่เป็นตัวอย่างต่อเลโก้นะ ไม่ใช่ชิ้นส่วนหายไปหมดแล้วเหรอ เอ๊ะเหลืออะไรบ้างนะ นี่ไง พี่อุ้มต่อรถไว้ แล้ว
อ้ำอ้ำอ้ำ
เออ หายไปไหนเอ่ย ล้อรถหายไปไหนลูก น้องเติร์ทหาล้อรถนี่ไง เจอแล้ว นี่อีก เจอแล้ว แล้วอันนี้หายไปไหนอะ ตัวเสียบดำๆอะ น้องเติร์ทหาอันนี้ให้แม่หน่อย น้องเติร์ทครับ เนี่ยหาดำๆอย่างนี้ให้แม่ได้ไหมครับ เอ๊ะอยู่ไหนนะน้องเติร์ทหาใหญ่เลย น้องเติร์ทคุยคุยหาใหญ่เลย คุยคุยยังไง
บ้าง
เจอยัง อันนี้อะไรอ่ะ โอ้
ไม
มีเป่ล่า ใช่เปล่า นี่เปล่า ไม่ใช่
ติดอยู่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 
อันนี้อะไรอ๋อ
ติดอยู่
เจอแล้วเหรอ ขอบคุณครับ
ติดอยู่
เจอยังครับ โอ้ยน้องเติร์ทเจอแล้ว
ดึงนี้ ดึงนี้
โอ้ยน้องเติร์ทเจอแล้วขอบคุณครับหน่น้องเข้าใจด้วยนะ น้องบอกว่าแม่บอกน้องว่าไง น้องเติร์ทช่วยแม่หานี้หน่อยใช่ไหมลูก น้องเติร์ทก็บอกว่าเจอแล้วเจอแล้ว
จนไหน
เก่งมากเลย ไหนมาให้แม่จ๋าสิ เจอแล้วก็เอามาให้แม่จ๋าสิอยู่ไหนเอ่ย
เจ๊
ขอบคุณครับ
ไอ้
หาอีกเหรอ
ไอ้
โหดูเขาหาสิ ดูท่าน้องหาสิ
ต้นไม้
ไหนไหนไหน
ต้นไม้
ไหน
ต้นไม้ ต้นไม้
เจอยังครับ
โอ้
ใครทำอะไรลูก
กระจำ
ใครทำอะไรไหนไหน
กระจำ
อ๋อไม่อ๋อพี่อุ้มทำพี่อุ้มเป็นคนต่อลูกอันนี้พี่อุ้มเป็นคนต่อครับน้องต่อเป็นเปล่า
ต้นไม้
ต้นไม้ไหนต้นไม้ชี้แม่ดูก่อนไหนต้นไม้อยู่ไหนเอ่ย
เดือ
ไหนต้นไม้อยู่ไหนครับเอาไหนรถน้องอะ
นี่รถน้อง
รถน้อง <laughs> น้องจะไปไหน
อังเหรออังเหรออังเหรอ ไอ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นปริตา อ่ะมาวิ่งซิกแซกเลยลูก อันนี้วิ่งหรือคนหมดแรง เอาสิวิ่งเลย อ่ะเร็ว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  ไม่ต้องถือหรอกเตะบอลเลยติเตะบอลแบบซิกแซกเลย มาเลย วางลงแล้วเตะเลย แข็งแรงหน่อยสิอลิตา มาเลยมาเลยมาเลยเร็ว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 เราจะหมดเวลาแล้วเอา อ่าต่อไปตามแม่นะไปอ้ายชนนี่แล้วไปเลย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 
ห้ามข้ามว้า
<laughs> เสร็จเลยทีนี้ ไปดูน้องเติร์ดดีกว่าเติร์ดทำอะไรอะปะ อ่าเราเจอเด็กเลี้ยงวัว มองหน้าเลย ตรงนั้นมีหินไหมนะป้าเต๋า
นะ
มีหินไหมนะ
นี่ดิ
เติร์ดระวังสะดุดหินนะลูก
เก็บหญ้าเก็บหญ้าให้วัวไง
<laughs> อ่ะพี่อุ้มไปช่วยน้องสิลูก
โอ้ยล้ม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 น่ะ อ้วนรองเท้าหันกลับได้แล้ว อ้วนอ้วนอ้วน หมดแล้วเหนื่อยแล้วร้อน ร้อนมากเลย
เอาอะไรอีก
เอาอะไร ไปไหน ต้องตัดก่อน
เขาจะได้ทำอะไรตัดหญ้า ระวังล้มนะลูกมีหินเยอะนะ ไปไปดูพี่อุ้มเล่นดีกว่า พี่อุ้มเล่นอะไรอ่ะ อะไรติดขาแม่มา อุ้มจะเล่นอะไร
เล่นสีเขียว
เอาสิ โหเด็กเลี้ยงวัวเรา ไม่สนใจอะไร มาดูพี่อุ้มเล่นอันนี้ มาพี่อุ้มเตะมาเลย ว้า
ไม่จากมาก
วันทูทีโก้ <laughs> แรงไปหน่อยไง แรงไปหน่อย
แม่บอกให้มีแรงหน่อยต้องมีแรง
ไปเตะกลับ ซิกแซกกลับเลย <laughs> อ่ะอีกรอบหนึ่งมาเลย
ป้าต้องได้
<laughs> ไปไหนอะบอลไปไหน
ได้แล้ว ได้แล้ว
เปลี่ยนรองเท้าก่อนไปใส่รองเท้าคู่เล็กก่อนเดี๋ยวล้มไม้แทงเราไป
เดินแม่ขอไม้ ขอไม้ได้ไหม ขอไม้ได้ไหม
ได้
เล่นอยู่ แม่ว่าต้องล้มแน่ๆเลยเนี่ย ว้าย ไม่แข่งไปไหนอ่ะ
อ๋อ
ท้าไหมน้องอ่ะ ไหนน้องไปไหนน้องฝั่งนู้นแล้วลูก
เนาะ
นู่น
ต้องไปทางนู้นด้วย
นี่น้องมุดคอกตรงนี้ไป <laughs> ว้าวว้าวเรามีสมาชิกของเรามาให้ดู สามแดง สองขาว ทำไมเอาไปให้น้องสิลูก
แม่แม่
ไปเปล่าไปกล้าไปเปล่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอน้องออกมาก่อน
เดี๋ยว
เอาวางลงสิลูก
แม่ แม่วิ่งแข่ง
ไปสิไป
เดี๋ยว
น้องออกมาแล้วไปให้น้องมันไปเร็ว
ทางโน้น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 ดีกว่า
อ๋อ
ฟังนู้นลงไปเดินไปดูสิ น้องอยู่ตรงไหน ระวังกลัวชนน้องไปดูสิ
เออเหรอมามา
น้องสังกะสีนะลูก อู้น่ะ
เปลี่ยนรองเท้าก่อนเลยลูก
น้องสังกะสี
เปลี่ยนเท้าก่อน ผิดผิดข้าง ผิดข้าง ผิดข้าง มา มาทางนี้ ไม่ไป
ไปเร็วออกมาเร็ว
เร็วเร็วมีควัน นี่นี่นี่ควันนี่
ออกมาเร็วออกมาเร็วเด็กๆออกมาเร็ว
นี่น้องน้องเติร์ดไปจุดไฟมาเมื่อกี้นี่
ไหนมาดูควันตรงนี้ลูกมาเร็ว
นู่นไง
ว้าพี่อุ้มได้รองเท้าบูท อบอบ <laughs> ทำไม ลายนั้นเดินอย่างนั้นนะ บูทไปแล้ว ทำไมอ่ะวิ่งตามพี่อุ้มทำไมอ่ะ ฮะ วิ่งตามพี่อุ้มทำไมอ่ะลูก อ่ะเกิดอะไรขึ้น
วิ่งออกกำลังกายเขานั่นเนี่ย
นึกว่าวิ่งขอรองเท้าบูทพี่อุ้ม
วิ่งออกกำลังกายวิ่ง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 ตามวิ่งจับจับจับให้ได้
แม่มาตรงนี้โอ้ no
ไปสิป่ะมาแข่งแข่งกับพี่อุ้มเร็ว
แม่ดามาวิ่งแข่งแม่ดาดูก่อนแม่ดาดูตรงนี้เดี๋ยวแม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ใครวิ่งถึงก่อนชนะ
อ่ะโอเคไป ไปเร็วเร็วเร็วเต่าเรียกแล้วมีควันนะเร็วเร็ว
อย่าล้มอย่าล้ม
ต้องวิ่งไปแล้วก็อ้อมมาใครถึงก่อนชนะ
ว่าไง อ่ะโอเคโอเคขอวิ่งถึงนู้นใช่ไหม แล้วกลับมาที่เดิมใช่ไหม หนึ่งสองสาม
แม่จ๋า
น้องโก
ได้ยี่โกงอ้อมมา
น้องเติร์ดมานี่แล้ว น้องเติร์ดไม้กระดานมาทำอะไรลูก ทำอะไรบอกก่อน เว้ย ทำไมรุนแรงจัง ทำอะไรอ่ะ
ตาม ตามไป
ทำสะพาน พอละมั้งเอาอันเดียวพอแล้ว ก็เขาจะเอาอีกอันนึงอ่ะ
เตะบอลเข้าชนะ แต่ถ้าหนูรับได้แม่แพ้
อ่ะโอเค